อ่าโอเคผมเอาละผมสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชมนะครับก็ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมไม่ดูบล็อกอาร์แล้วผมแล้วก็เราจะมาสอนวิธีการใช้เตาเผาสามเตานี้ผม ซึ่ง มาเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยนะผมว่าเตาเผานี้มันเอาไว้ทำอะไรบ้างนะผม ซึ่งเตาเผานะผมตอนแรกท่านผู้ชมเคยเห็นไหมมันคือเตาเผาแบบเป็นเหลี่ยมหน่อยนะผมมีลายด้วยนะผม ซึ่งมันเขาก็ได้เปลี่ยน texture ผมกลายเป็นเตาเผาเนี่ย มันกระจิ๊ดเดียวเลย ดูดิอันนี้โคตรเล็กเลยแล้วก็อันนี้คือระดับสองผมเป็นทองแดงนะทองแดงนะผมหรือว่าปลอดนั่นเองนะผม ระดับสามก็ก็คือเหล็กนะผมระดับเหล็กแน่นอนแล้วมันคือเหล็กนะผมโอเคผมมาเดี๋ยวเราพูดพูดถึงกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนี่คือฟังก์ชันนะครับผม มีเอ่อเชื้อเพลิงนะผมวัตถุดิบเอ่อผลผลิตนะครับผมผลผลิตโอ้โหมีหลายช่องเลยนะปกติมันมีแค่ช่องเดียวนะครับผมคือแบบมันฉีกคนละอย่างกับตอนแรกเลยนะผมแล้วก็มีเรื่องของอุณหภูมินะครับผมเอ่อเรื่องของเตาเผาเนี่ยก็ครับเตาเผาแรกก็ได้แค่อุณหภูมิเนี่ยไออุณหภูมิอันนี้นะผมแต่ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงมันไม่ได้นะเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ย เอ่อโปรดปลดล็อกเตาเผาระดับขั้นสูงนะผม ซึ่งเอ่อมันก็จะเผาอะไรได้มั่งถ้าผมเห็นนะถ้าในเรื่องของแร่นะผม มันก็จะเผาพวกเอ่อแร่ทองแดงได้นะครับผมเอ่อแร่เบื้องต้นเลยเนาะก็อย่างเช่นแบบทองแดงอะไรเงี้ยอ๋อนี่มันเหล็กด้วยว่ะ อ่าทองแดงหายไปไหน อ๋อนี่นี่นี่ นี่ผมเราก็ก็เผาทองแดงนะผมที่เจอเจอ ในเอ่อเหมืองนะผมหรือว่าบนพื้นโลกนะผม ซึ่งก็เอานี่เอาทองแดงผมไปเผาเผาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาผลผลิตของผมไปอัปเกรดร่างต่อไปครับผม ต่อไปผมคือร่างนี้เลยนะ ร่างนี้วิธีใช้ครับผมก็คือเห็นไหมชื่อพอสองอันแล้วผมก็หมายความว่าจะเปลืองไฟสองเท่านะผม <laughs> เปลืองไฟสองเท่านะผมแล้วก็ข้อดีตอนนี้อย่างผมคือถ้าถ้าเผาเอ่อพวกอะไรเอ่อวัตถุดิบอะไรก็ได้ผมที่ระดับหนึ่งอะเผาได้ผมมันก็จะได้ มาจำนวนสองอันนะผมอย่างเช่นนี้ เห็นไหมเขาบอกว่าจะได้สองอันนะผมแท่งบอร์ดสองอันนะ แต่ถ้าเป็นอันนี้ ก็จะได้มาแค่อันเดียวแล้ว แล้วไอ้บอร์ดเมื่อกี้หายไปไหน แล้วทองแดงเมื่อกี้หายไปไหน โอเค ถ้าใส่นี่เห็นไหม เขาก็เห็นไหมอันนี้ได้แค่หนึ่งอันอันนี้สองอันนี้สามอันนะผม หมายความว่าหมายความว่าอันนี้ผมถ้าเราเอาทองแดงไปยัดเข้าไปในนี้ผมมันก็จะได้สองอันนะผมต่อการเผานะซึ่งมันก็จะปลืนเชื้อเพลิงไปอีกหนึ่งเท่านะผม ส่วนเหล็กนะผม เหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กกับทอง เหล็กใช่ไหมครับผมเหล็กก็คือถ้าอยู่ระดับกลางเนี่ยมันก็จะเผาได้จำนวนหนึ่งหนึ่งแท่งครับผมส่วนถ้าอยู่ในเตาเผาระดับสามหรือว่าระดับเหล็กเนี่ยก็จะได้จำนวนสองแท่งนะผม ส่วนทอง ฮะทองมันต้องระดับสามเหรอ บักกันนะไหนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ ไหนนี้เลย คืออะไร ทำไมมันต้องกัดสอง เอ๊ะถ่านอยู่ไหนวะ เอาเป็นบล็อกก็ได้วะ แก๊สเข้าไป ปิงเวลากูเนี่ย <laughs> เออ ไหนไหนไหนนี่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  จริงด้วยท่านผู้ชมมันไม่ได้มันต้องอยู่ระดับสาม <laughs> โอ้โหว้าวไปผมก็คือถ้าเราอ่ะเผาเหล็กแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะเอาเหล็กเนี่ยไปอัปเกรดไปเลเวลสามผมเลเวลสามมาดูกันดีกว่ามันเผาอะไรได้มั่งนะมันไม่ต้องเผาอะไรได้มั่งครับมันเผาได้ทุกอย่างที่มันเผาได้นะผม อย่างเช่น อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นเหล็ก อะไรก็ได้เลยนี่หว่าทองเอ่อ เออไทเทเนียมแร่ใหม่นี่ไทเทเนียมนะผมอะไรอย่างงี้ผมก็จะเผาได้เนาะแล้วก็แน่นอนผมโคตรเปลืองนะ แง่แล้วผมมันต้องเปลืองอยู่แล้ว <laughs> สามช่องนะ เออบ้ารวยบ้าที่รวยถ่ายใจสิ่งนี้นะสิแล้วอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวสอนวิธีใส่ก่อนนะ โอเคผม ให้เอ่อคุณเนี่ยเอาของที่มันเผาได้ครับผมไม่ดิเอาของเอาเชื้อเพลิงเนี่ยให้กดอันนี้เชื้อเพลิงนะผม เดี๋ยวเราก็กดช่องที่เราต้องการเลยผมแต่ถ้าเรากดค้างอย่างเงี้ยมันจะไปที่ช่องแรกเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าช่องแรกมันเต็มก็จะไปช่องสองแล้วช่องสองก็เต็มก็จะไปช่องสามงงเปล่า ก็ผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะงงแหละนะพ่อ เพราะว่าผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งแล้วผมแต่ผมเข้าใจนะ เนี่ยผมถ้าเราเผาสามช่องนี้ได้แล้วเนี่ยเราเอ่อไออุณหภูมิสูงสุดเนี่ยมันก็จะใช้ได้แล้วครับผม เห็นไหม ฮะ ฮะฮะมันทองเลยเหรอเอาจริงดิ แล้วก็รอให้มันเผานะผม โอเคเห็นไหมเราก็จะได้นี่เลยผมแร่โลหะโลหะไทเทเนียม เฮ้ยท่านผู้ชมผมเพิ่งเห็นนี่เห็นไหมตอนที่เราถือมันสามมิติเลยว่ะปกติตอนแรกจะเป็นเนี่ยรูปเนี้ยเหมือนกันเลยเดทเลยผมแต่ตอนนี้ตอนที่เราถือ ยะ สามมิติอย่างเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวแหละ นี่นี่คือมึงก๊อปกันใช่ไหมเนี่ย เออสุดยอดไปเลยท่านผู้ชมนี่คือเตาเผาอันใหม่นะผม ถือว่าดีไหมก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งผมเพราะว่าเราสามารถที่จะเผา เผาเออเผาของได้เยอะขึ้นนะผมอย่างเช่นอันนี้ผมเอ๊ะ งั้นก็แปลว่างั้นก็แปลว่า นี่ไงท่านผู้ชม ถ้าเราอ่ะเผาใช้เอ่อเอาทองแดงเนี่ยไปเผาเผาเตาระดับสามเนี่ย เราจะได้มาสามอันนะครับ ว้าว หรือท่านผู้ชมมาบอกว่า เออให้เมคเราถ้าถ้าเราอ่ะไม่อยากให้ เออมันเปลืองไฟอ่ะ เราจะทำไงก็ง่ายๆเลยครับ คิดตรงนี้ผม เห็นไหมคิดได้นะอ่าตรงนี้ระดับสองเราก็จะได้สองอันนะผม หรือเราอยากได้ระดับหนึ่งก็จะระดับหนึ่งนะผม ถ้าเราอ่ะเอาเลือกอันนี้ผม เออมันก็จะกินไฟแค่อันแรกครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยเปลืองนะ ถ้าเราอยู่ระดับกลางนะผมก็จะกินสองสองช่องนี้ผม แต่ถ้าอยู่ในระดับสามเนี่ยก็แน่นอนสามช่องนี้นะครับผม ถือว่า ทั้งเปลืองดีนะ แล้วก็เปลืองแร่ที่กูต้องการด้วยนะ เออ ก็อย่างนึงผม ข้อเสียโคตร สุดยอดมากเลยผมให้อภัยประเทศไม่ได้เลยนะก็คือ ก็คือเตาเผาอัตโนมัติเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ถ้าใช้ได้ก็เปลืองนะผม มาดูกันกว่านะผมเผื่อเผื่อใครไม่เชื่อนะอ่าตัด โอเค นี่เลยนะผมประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งตอนเมื่อก่อนใช่ไหมครับมันจะมีช่องเดียวใช่ไหมครับ มันก็จะเผาได้ใช่ไหมล่ะ แล้วตอนนี้นะ มันมีสามช่องเลยไอ้เตาเผาบ้านเนี่ย มันมีสามช่องเว้ย หมายความว่าอะไรไหมก็หมายความว่า หมายความว่ามันจะเติมได้แต่ช่องนี้ โอ้โห ไม่นะเตาเผา ไม่ ถ้าเราเผาเนี่ยเราก็จะเผาได้แค่ไอ้ระดับหนึ่งนะผม หมายความว่าอะไร อย่างไรก็คือหมายความว่าระดับหนึ่งเนี่ย เผาได้แค่นิดเดียวใช่ไหมล่ะ แปลว่าเราใช้ได้แค่ระดับหนึ่ง นะ ไม่นะ เตาเผาสุดรักของฉันอ่ะแล้วเรา เห็นไหมถ้ามาเต็มอย่างนี้อ่ะเราใส่เพิ่ม เอากูใส่ไงเนี่ย เอา เอา กูจะใส่ไงเนี่ยอ่ะใส่ไป ถ้าสมมตินะแบบว่าช่องนี้มันเต็มเนี่ยมันก็จะเติมช่องนี้ผมถือว่าเปลืองนะผม คือต้องมีคนมาดูแลผมว่าเออเราแยกอันนี้เอาไปใส่นี้แยกอันนี้ไปใส่นี้เอออะไรเงี้ยนะผม ถือว่าเปลืองมือมากเลยนะครับผม ถ้าเราว่างก็เออเล่นไปเถอะ โอเคเราก็ใส่แร่ ลืมไปว่ามีแค่สองช่อง งั้นผมก็จะเร่งความเร็วสักหน่อยนะ อืม ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันจะได้เปล่านะ โอเค เห็นไหมอ๋อดูดิเจ้าชมมันเปลืองแร่มากเลยอ่ะเนี่ยมันเปลืองเชื้อเพลิงเรามากเลยอ่ะ โอ้โหเสียดายเสียดายเสียดายเตาเผาสุดรักกับผมนะผมกลายเป็นเตาเผาที่ว่าเปลืองเปลืองมากเลยผมว่าอัตโนมือแบบเนี้ย เออมันดีกว่าอีกหรือว่าหรือหรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ผม หรือว่าเราเราอยากเอาอันนี้ไปจี้ในกล่องนะผมเราก็จะได้ของตรงนี้เลยนะผม ก็ถือว่าเออก็ก็ก็ยังดีนะอ่านี่เราก็ใส่ข้างบนได้เหมือนกันนะผม เพื่อเพราะว่าเราจะเผาเสร็จปุ๊บเราก็จะเผาอันนั้นต่อนะผมเนี่ยเผาอันนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเผาข้างบนต่อ น่าเจ๋ง <laughs> โอ้โห ไม่นะเตาเผาสุดรักของผม อาร์ ไอ พี นะ ก็นะผมสำหรับคลิปนี้ผมใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกด sub กดติดตามด้วยนะผมก็ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมก็สำหรับคลิปก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คราวหน้านะครับกดไงเนี่ยบ๊ายบาย